ผู้อาวุโสของอิสราเอลมาที่เฮโบรนวันนี้ และเขาทั้งหลายต้องการคุยกับท่าน
ให้เราคอยฟังถึงสิ่งที่พวกเขาจะบอก ในอดีตที่ซาอูลเป็นกษัตริย์เหนือเรา เรารู้ว่าท่านเป็นผู้นำกองทัพของชนอิสราเอล เรามาเพื่อทำข้อตกลงกับท่าน ดาวิด และเจิมท่านให้เป็นผู้นำของเรา ในที่สุดสิ่งนี้ก็เกิดขึ้น คำพูดของซามูเอลที่เขาพูดเมื่อนานมาแล้ว <laughs> ในที่สุดก็เป็นจริง ท่านหมายความว่าอย่างไรหรือ ทำไมท่านถึงพูดถึงซามูเอล ท่านจำซามูเอลได้แน่ เด็กน้อยที่ปรนนิบัติพระเจ้าภายใต้การดูแลของเอลี มหาปุโรหิต ในวันนั้นพระสุรเสียงจากพระเจ้าหรือการมองเห็นที่เลือนลางนั้น ดวงตาของเอลีเริ่มพร่ามัวทำให้เขามองเห็นได้ไม่ดีนัก เย็นวันหนึ่ง เอลีนอนอยู่ในที่นอนของท่านและตะเกียงของพระเจ้ายังไม่ดับ ซามูเอลก็นอนอยู่ด้วยเช่นกัน และหีบของพระเจ้าก็อยู่ใกล้ๆ พระเจ้าทรงเรียกซามูเอล
ซามูเอล
ข้าพเจ้าอยู่นี่
แล้วซามูเอลก็วิ่งไปหามหาปุโรหิตเอลีและพูดว่า
ข้าพเจ้าอยู่นี่ ท่านเรียกข้าพเจ้าใช่ไหม
เราไม่ได้เรียกเจ้า จงกลับไปนอนเถิด
พระเจ้าทรงเรียกอีกครั้งว่า
ซามูเอล
ซามูเอลจึงลุกขึ้นไปหาเอลีอีกครั้ง
ข้าพเจ้าอยู่นี่ ข้าพเจ้าเชื่อว่าท่านเรียกข้าพเจ้า
เราไม่ได้เรียกเจ้าลูกเอ๋ย ไปเถอะ จงกลับไปนอน
ขณะนั้นซามูเอลยังไม่เคยรู้จักพระเจ้า พระดำรัสของพระเจ้ายังไม่เคยสำแดงแก่เขา แล้วพระเจ้าทรงเรียกซามูเอลเป็นครั้งที่สาม ซามูเอลจึงลุกขึ้น แล้วไปหาเอลี
ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ ท่านเรียกข้าพเจ้าแน่
แล้วเอลีมหาปุโรหิตจึงเข้าใจว่าคือพระเจ้าที่เรียกเด็กนั่น
ซามูเอล กลับไปนอนเถิด เมื่อเจ้าได้ยินพระองค์ทรงเรียกเจ้า ให้เจ้าทูลว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอตรัสเถิด เพราะผู้รับใช้ของพระองค์กำลังฟังอยู่
ซามูเอลจึงกลับไปนอนที่เดิม แล้วพระเจ้าเสด็จมาประทับอยู่ใกล้ๆ ทรงเรียกอย่างที่เคยทำมาแล้ว
ซามูเอล ซามูเอล
ขอตรัสเถิด เพราะผู้รับใช้ของพระองค์คอยฟังอยู่
ดูเถิด เรากำลังจะทำสิ่งหนึ่งในอิสราเอล เมื่อใครก็ตามที่ได้ยินเรื่องนี้ หูทั้งสองข้างของเขาจะอื้อไป ในวันนั้นเราจะดำเนินการตามคำตัดสินของเราต่อเอลี ทุกสิ่งที่เราพูดเกี่ยวกับพงศ์พันธุ์ของเขาตั้งแต่ต้นจนถึงที่สุด เจ้าควรบอกเอลีผู้รับใช้ของเราว่าเราจะพิพากษาพงศ์พันธุ์ของเขาเป็นนิจเพราะบาปของพวกเขา ความบาปที่เขารู้อยู่แล้วเพราะบุตรชายของเขาแช่งด่าพระเจ้า และเอลีไม่ได้ตำหนิพวกเขา เพราะฉะนั้นเราจึงปฏิญาณต่อพงศ์พันธุ์ของเอลีว่าความบาปชั่วของพงศ์พันธุ์เอลีนั้นไม่สามารถลบล้างด้วยเครื่องสัตวบูชาหรือธัญบูชาได้
ซามูเอลจึงนอนอยู่จนรุ่งเช้า แล้วจึงเดินไปเปิดประตูพระนิเวศของพระเจ้า แต่ซามูเอลไม่กล้าที่จะบอกเอลีเกี่ยวกับนิมิตที่เขาได้รับจากพระเจ้า อย่างไรก็ตาม เอลีเรียกซามูเอลมาและกล่าวว่า
เรื่องอะไรที่พระเจ้าทรงตรัสกับเจ้าซามูเอลลูกเอ๋ย อย่าปิดบังอะไรจากเรา ขอพระเจ้าลงโทษเจ้าให้หนัก ถ้าเจ้าปิดบังจากเราในทุกสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเจ้า
ดังนั้นซามูเอลจึงเล่าเรื่องทุกอย่างให้เอลีฟังถึงสิ่งที่พระเจ้าตรัสเกี่ยวกับพงศ์พันธุ์ของเอลี ซามูเอลไม่ได้ปิดบังอะไรไว้จากเขา เอลีฟังทุกถ้อยคำของซามูเอล แล้วคิดในใจว่า
พระเจ้าจะทรงกระทำตามพระประสงค์เสมอ
ซามูเอลเติบโตขึ้นและปรนนิบัติในพระวิหารและพระเจ้าทรงสถิตกับท่าน ไม่มีคำพยากรณ์ใดของซามูเอลจะตกไปเปล่าๆโดยไม่สำเร็จผล อิสราเอลทั้งหมดจากเหนือจรดใต้ก็ทราบว่าซามูเอลได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้า ณ ที่ชิโลพระองค์ทรงสำแดงพระองค์แก่ซามูเอลผ่านทางนิมิต ใช่ เรารู้จักซามูเอลผู้เผยพระวจนะผู้ยิ่งใหญ่ และเรารู้ด้วยว่าท่านได้เจิมแต่งตั้งซาอูลเป็นกษัตริย์องค์แรกของอิสราเอล แต่ทำไมท่านถึงพูดถึงซามูเอลในเมื่อท่านไม่อยู่กับเราแล้ว นั่นคือซามูเอลที่มาที่บ้านของพ่อของข้าพเจ้าเมื่อหลายปีก่อนในรัชสมัยของกษัตริย์ซาอูล และเจิมข้าพเจ้าอย่างลับๆเพื่อให้เป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอลในอนาคต หลายปีหลังจากนั้นขณะที่ข้าพเจ้าวิ่งหนีกษัตริย์ซาอูลและกลัวว่าจะเอาชีวิตไม่รอด ข้าพเจ้าไม่อาจจะเชื่อว่าคำพูดของซามูเอลที่มีต่อข้าพเจ้าว่าจะกลายเป็นความจริง แต่วันนี้พวกท่านมาเสนอพันธสัญญาให้ข้าพเจ้าเป็นกษัตริย์ของพวกท่าน แท้จริงแล้วพระเจ้าไม่ได้ให้คำพยากรณ์ใดๆของซามูเอลเสียไปเปล่า พระเจ้าได้ทรงกระทำให้สำเร็จในทุกคำที่ซามูเอลได้กล่าวถึงข้าพเจ้า ดังนั้น ดังที่ซามูเอลทูลพระเจ้าในวัยหนุ่มว่าข้าพเจ้าขอกล่าวแก่ท่านว่าจงบอกมาเถิดเพราะดาวิดผู้รับใช้ของพระเจ้ากำลังฟังอยู่ บอกข้าพเจ้าว่าจะเป็นผู้นำประชาชนอิสราเอลในฐานะกษัตริย์ได้อย่างไร กษัตริย์ดาวิด